ค่ะ ชื่อนางสาวเอมิกาชินจักรนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาโทนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะวิทยาศาสตร์ หลักสูตรสาขาวัสดุศาสตร์และ Nanotechnology ค่ะ ไบโอพลาสติกนะคะ ก็คือเป็นพลาสติกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้อีกค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นจะรู้จักไบโอพลาสติกนะคะ มารู้จักพลาสติกทั่วไปที่เราใช้ก่อนนะคะ โดยพลาสติกทั่วไปจะเกิดจากการสังเคราะห์จากโรงงานอุตสาหกรรมปิโตรเคมีค่ะ โดยจะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างเช่นขวดน้ำถุงพลาสติกนะคะ จะมีระยะเวลาการย่อยสลายที่หลายร้อยปีนะคะ แต่ไบโอพลาสติกนะคะ เกิดจากการสังเคราะห์ผลผลิตทางการเกษตร อย่างเช่น อ้อย ข้าวโพด มันสำปะหลังนะคะ สำหรับการย่อยสลายของไบโอพลาสติก จะย่อยสลายได้เป็นระดับเดือนนะคะ อย่างเช่นไบโอพลาสติกที่ทำจากข้าวโพดนะคะ สามารถย่อยสลายได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ โดยการย่อยสลายนี้นะคะ จะเกิดเป็นน้ำแล้วก็ชีวมวลนะคะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ต่อได้อีกค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเยาวภาตรีกมลค่ะ เป็นอาจารย์อยู่ที่ คณะวิทยาศาสตร์ ภาควิชาฟิสิกส์ค่ะค่ะ จุดเริ่มต้นของนวัตกรรม Bio-Flower Net ก็คือเราได้เริ่มทำงานวิจัยกับอุตสาหกรรมพลาสติก ซึ่งอุตสาหกรรมพลาสติกนี้เขาใช้กับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร แล้วเขาต้องการที่จะยกระดับ ผลิตภัณฑ์ของเขาโดยใช้ไบโอพลาสติก เพราะฉะนั้นเราก็เลยเล็งเป้าหมายไปที่ผลิตภัณฑ์ Bio-Flower Net โดยที่ใช้ไบโอพลาสติกในการขึ้นรูป และ รวมทั้งเพิ่มมูลค่าโดยการใช้ Nanotechnology เข้าไป เพื่อที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนั้น ยืดอายุการใช้งานได้ค่ะ จุดเด่นของนวัตกรรมนี้นะคะ ก็คือข้อหนึ่งใช้ไบโอพลาสติกเนาะซึ่งเป็นพลาสติกที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ แล้วก็ข้อสองใช้ Nanotechnology ที่เราพัฒนาขึ้นในมหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อที่จะใช้ nanoparticle ตัวนี้เพื่อที่จะมา ต้านทานแบคทีเรียทำให้ผลไม้หรือดอกไม้ที่เราใช้ในการบรรจุในนี้ มีอายุที่ยาวนานขึ้นค่ะสำหรับประโยชน์ของ Flower Net ตัวนี้ที่มีต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมก็คือว่ามันช่วยลดขยะเนาะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกที่สามารถย่อยสลายได้ภายในระยะเวลาที่รวดเร็วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพลาสติกชนิดนี้ผลิตจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติก็คือข้าวโพด ซึ่งมันจะเป็นการ เพิ่มมูลค่าของเกษตรกร เพราะว่าข้าวโพดก็จะมีราคาสูงขึ้น เพราะว่าผลิตไบโอพลาสติกตัวนี้ได้ค่ะ สำหรับการพัฒนาในอนาคตนะคะ เรามองเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือการผลิตสูตรต่างๆให้ให้อุตสาหกรรมที่ต้องการที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ไบโอพลาสติก แล้วก็ส่วนที่สองก็คือผลิตผลิตภัณฑ์ไบโอพลาสติกขึ้นมาเอง ยกตัวอย่างเช่นพวกช้อน พวกจาน พวกชามที่เป็น single use plastic นะคะ เราสามารถผลิตใช้เองในในมหาวิทยาลัย หรือว่าในขอนแก่นของเราค่ะ ถ้าสนใจ เทคโนโลยีนี้สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายนวัตกรรมและวิสาหกิจมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เลยค่ะ